แกะเป็นสัตว์ขี้โวยวายครับ แกะทั้งฝูงครับเป็นลูกผสมซานต้าดอปเปอร์ ตอนนี้ผมใช้ Blackhead Dorper พันธุ์แท้ ผมเน้นว่าผมใช้พันธุ์แท้เท่านั้น ปรับปรุงพันธุกรรม ปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องถามครับผู้เลี้ยงรายใหม่ ที่อยากจะมาเลี้ยง ต้องกลับไปดูกันครับว่าคุณอยาก เลี้ยงสายพันธุ์อะไร อย่านึกแค่ว่าแกะมันก็คือแกะ แกะมันมีหลายสายพันธุ์ครับ แต่ละสายพันธุ์ดีกว่ากันยังไง เริ่มต้นให้ถูกครับ ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเกิดรายได้ได้ยังไง ที่นิยมเลี้ยงกันนะครับ ซานต้า ดอปเปอร์ คาตาดีน จริงๆมันจะมีมีบอลมีโอ้ยเยอะแยะสายพันธุ์แกะนะครับอ่าสามสายพันธุ์เนี่ยบ้านเราหาง่ายสุด คาตาดีน เนื้อดีที่สุด นะครับ ดอปเปอร์ปริมาณเนื้อเยอะที่สุด ซานต้าให้ลูกเร็วที่สุด คุณอยากได้ตรงไหนเป็นจุดเด่น นะครับคุณเลือกเลี้ยงสายพันธุ์นั้น อันนี้คือการเริ่มต้น แล้วที่เหลือคุณไปศึกษาเอาเองต่อ อย่างของผมเองใช้แม่พันธุ์เป็นลูกผสมซานต้าดอปเปอร์ ดอปเปอร์เยอะกว่าหรือซานต้าเยอะกว่าผมไม่สน ผมสนที่ว่ามาอยู่บ้านผมแล้ว คุณคือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเอาพ่อเลือดร้อยไปใส่ ลูกออกมาคือระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตเห็นง่ายๆนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำตัวจะหนากว่าใหญ่กว่า นะครับ แล้วก็ขนก็จะเหี้ยน ปกติซานต้า บ้านเราจะเจอตัวหนาๆใหญ่ๆน้อยตัวน้อยน้อยมากที่จะเจอ นะครับแต่จริงๆซานต้าของแท้เลยนะ ตัวเบ้อเร่อคึกเลยนะ แต่บ้านเราสวยๆอย่างนั้นไม่ไม่ยัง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 มีให้เห็นอยู่บางตา เอ่อผมก็เลยเอาดอปเปอร์ที่ เขาพัฒนาเรื่องมัดกล้ามเนื้อที่เร็วหน่อยเอามาใส่กับซานต้าซึ่งให้ ผลผลิตลูกสร้างฝูงได้เร็วแล้วก็ทนทานต่อโรค ทนทานต่ออุณหภูมิในบ้านเราได้ดี ผมเอาสองสายพันธุ์นี้มาไขว้กัน สุดท้ายออกมาปุ๊บเจ็ดสิบห้ามาแล้วปุ๊บผมได้ฝูงเจ็ดสิบห้ามาเนี่ย ผมจะเอาพ่อคาดาดีนมาใส่ เพื่อที่จะได้สัตว์หนึ่งสายพันธุ์ที่ขยายฝูงเร็ว ได้มัดกล้ามเนื้อดี และมัดกล้ามเนื้อเกรดพรีเมียม แล้วผมจะเอาความเอาข้อดีทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยมารวมกันในสัตว์ตัวหนึ่ง แล้วก็จะรักษาความนิ่งของสายนี้ให้ไว้ให้ได้ นั่นคือ product ของผม ผมชูชัยถนัดพจนามาศนะครับชื่อเล่นชื่อโยหลายๆคนในวงการปศุสัตว์เขาจะรู้จักกันในนามโยโนเมอร์ซี่ได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ได้แวะฟาร์มนั้นแวะฟาร์มนี้ไปเรื่อยอพองานเราเสร็จปุ๊บเราก็แวะไปดูที่แกะฟาร์มนี้เขาเป็นยังไง แวะไปดูที่วัวฟาร์มนี้เขาเป็นยังไง ถามว่าทำไมผมถึงสนใจมาเลี้ยงแกะ ผมเป็นนัก breeder เป็นนัก breeder วัวผมเป็น breeder เนี่ย ต้องปรับปรุงพันธุกรรม ปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพันธุ์ลูกผสม แต่สำหรับพันธุ์แท้ ผมต้องทำพันธุกรรมให้มันนิ่งนะครับ ผมจะ breed ให้มันนิ่งอ่าเริ่มเลี้ยง ผมก็ไปคุยกับหมอป๋อง หมอป๋องที่เขาสมิงนะครับสุดท้ายแกก็แบ่งแกะมาให้ผมเลี้ยงล็อตแรกสิบตัว นั่นคือการเริ่มต้นเลี้ยงแกะของผม พอได้ลูกผสมมาปุ๊บผมก็เอาละเรามีแกะลูกผสมละเราจะต้องปรับปรุงพันธุกรรมให้มันสูงสูงขึ้นไป ผมก็ไปคุยกับน้องอุ้ยกวินวิภา อุ้ยครับ พี่อยากได้แกะพันธุ์แท้อ่าเอาไปคุมฝูงลูกผสมครับ อุ้ยบอกโอ้พี่โยถ้าอย่างนั้นอุ้ยมี แต่ผมว่าพี่โยซื้อตัวเมียแล้วไปผลิตลูกพี่โยจะสนุกกว่า ผมก็เลยเลือก Blackhead Dorper มา เลือก Blackhead Dorper มาเพราะว่ามันมีลูกเล่นอะไรให้หลายให้หลายให้เล่นหลายๆอย่าง มันมีลายที่หัวจะต้องเป็นหยดน้ำยังไง หัวห้ามแตกห้ามผ่า มันมันในตัวผมเองผมคิดอย่างนั้น มันไม่เหมือน White Dorper White Dorper มันแค่ออกมาสีขาวทั้งตัว ก็แค่ เอามา breed เรื่องหุ่นเรื่องอะไรกันเฉยๆโดย Blackhead Dorper มันทำยากกว่า มันทำยากกว่านะ ซึ่งราคามันแพงกว่ากันนิดหน่อย มันสนุกดี เราสนุกกับ สัตว์เลี้ยงเรา เราไม่ได้เจ้าตังค์ เราไม่ได้หวังรวย เราแค่หวังแค่ว่า เฮ้ย ในสิ่งที่เราชอบเรารักเนี่ย มันสามารถเลี้ยงชีพเราได้ มันสามารถดูแลครอบครัวเราได้เว้ย กับงานปศุสัตว์งานที่เราชื่นชอบ จากงานอดิเรก ตอนนี้เป็นเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับ เป็นอาชีพหลักให้ผมแล้ว ผมมั่นใจว่าแกะมันเดินทางได้ มันทันตลาด แล้วเราไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ ผมประสบปัญหาเรื่อง ช่างฝีมือ ช่างฝีมือที่เป็นช่างฝีมือจริงๆ มันหายไป มันค่อยๆลดลงลดลง ฟาร์มแกะฟาร์มวัวเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องคนงานที่มีความใส่ใจ ที่มีความรักสัตว์ คนพวกนี้เขาจะค่อยๆหายไป อาจจะด้วยอายุ ด้วยอะไรก็ไอเราก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจ คือเราเลี้ยงสัตว์อะถ้าเขาไม่สมบูรณ์ เราก็เกิดความกังวล อ่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเขาอะไรหรือเปล่า คือไม่ใช่ว่าด้วยเรื่องราคา ด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราเอาชีวิตเขามาเลี้ยง เราชีวิตเขามาดูแลแล้ว เราต้องดูแลเขาให้เต็มที่ เพียงเขาก็มีชีวิตเหมือนกันแต่เขาพูดภาษาเราไม่รู้เรื่อง แต่เราต้องเราเราเองต่างหากต้องไปใส่ใจเขา ว่าเขาเฮ้ยอาการนี้เขาคืออะไร เขาร้องแบบนี้เขาต้องการอะไร เฮ้ยเขาร้องแบบนี้เขามีภัยนะ หรือเขาร้องแบบนี้เขามีความสุขนะ เราก็ต้องใส่ใจพอเราใส่ใจเรื่องเรื่องพวกนี้มานะครับ มันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้มาเลยครับ สิ่งที่ได้มาเลยนะ เราจะรู้ว่าสัตว์เลี้ยงเราสมบูรณ์แค่ไหน ทันที โดยที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้านั่งดู แค่เดินเดินผ่านผ่านไป สักพักเดี๋ยวแวบมาดูใหม่อ๋อไอตัวนี้สมบูรณ์นะไอตัวนี้เริ่มมีปัญหานะ อ่ามันจะสะดวกในการจัดการเราง่ายขึ้น คือเราเราดูเฉพาะตัวแค่นั้นเอง เราไม่จำเป็นต้องไปดูทั้งฝูงไม่ต้องไปเฝ้า แต่ผลผลิตต่างๆจะตามมาเอง ผมพาไปดูการจัดการคอกว่าผมสร้างคอกยังไงนะครับเกิดให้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 ฟังก่อนครับว่าโรงเรือนของผมนะครับมันเป็นโรงเรือนโรงวัวเก่าเป็นคอกวัวเก่าถ้าเราเอาคอกวัวเนี่ยมาทำคอกแกะได้ไหมเราก็มานั่งดูเออมันน่าจะจัดการได้ ผมก็เลย ลองดูแล้วก็ลองทำ เริ่มจากตรงนี้เลยครับประตูคอกประตูคอกที่ผมทำไว้เนี่ยพอเปิดมาเนี่ยครับมันจะชนกับรั้วตะข่ายตรงนี้เพื่อว่าวันไหนผมไม่อยู่บ้านผมมีธุระไปต่างจังหวัดสามวันสี่วันเนี่ยครับผมจะเปิดให้แกะเขาออกมากินนั่นหญ้าเต็มที่เลยโดยของตัวเองใครอิ่มจะนอนใต้ต้นไม้จะ อะไรยังไงเขาอยู่ตรงนี้จนเต็มที่เลยนะครับแล้วก็พอฝนตกหรือแดดแรงเขาเข้ามานอนในคอกกลางคืนเขากลับมานอนในคอกเองไฟไฟฟ้าก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ เปิดปิดเองนะครับ เป็นไฟไล่ยุง นะครับถ้าผมไม่อยู่ผมก็เปิดไว้งี้แต่ถ้าผมอยู่ผมก็ถึงเวลาผมก็ปิดเข้า จบครับ ง่ายๆ ผมฝึกแกะผมครับ ก็คือถ้าได้ยินเสียงเนี่ย แค่นี้ครับไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนเขาจะรวมตัวหาเราทันที รางอาหารผมก็ใช้ง่ายๆครับท่อ พี วี ซี ท่อเก่าที่เหลือมาจากหน้างานสิบนิ้วแต่พอมีของอยู่แล้วอ่ะ เหล็กก็มีอยู่แล้วเป็นเหล็กเก่า โรงเรือนทั่วไปธรรมดา คอกวัวก็ เดิมผมก็เป็นพื้นปูนผมก็ยังคงพื้นปูนไว้ นะครับ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ได้ล่ะ หรือไม่สะดวกทำล่ะ มูลเขาเนี่ยขี้เขาเนี่ยหนาพอสมควร ไม่มีปัญหา ไอตัวขี้ขี้แกะที่มันสะสมกันอยู่เยอะๆเนี่ย มันจะเป็นตัวซับจีเข้าไว้ในตัวเลย อ่าแล้วมันก็จะแห้งแกะก็จะตัวไม่เปื้อน เขาจะมาแซะแซะแซะเอาออกไปเป็นแผ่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 นเลย เขาบอกดีเลยอย่างนี้ง่ายด้วย ผมใช้เหล็กกล่องครับสองคูณหนึ่งนิ้ว ทำเป็นแผง เหมือนแผงสนามมาเคลื่อนย้ายได้ อยากจะเอาข้อกว้างคูณยาวเท่าไหร่เราจัดเลย อย่างอย่างอย่างแผงนั้นนะครับ แผงนั้นเห็นไหมครับว่า อ่ามันจะมีเป็นช่องล็อกล็อกล็อกไว้ เพื่อที่จะ ให้ลูกแกะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าใส่หญ้า เอาตะข่ายลวดถัก นะครับมามาทำ ทำเป็นตัวรองหญ้าแค่นั้นเองครับแล้วข้างล่างเนี่ยผมก็ใช้สังกะสีเก่ามาลองเพื่อที่จะไม่ให้หญ้าร่วงถึงดินทั้งหมดป้องกันเรื่องความสกปรกของหญ้าแค่นั้นเองครับ แล้วเขาจะรู้ของเขาเองครับว่า ตะกร้าเนี่ยของใครของตัวไหน เขาจะรอถ้าไม่ใช่ของฉันตะกร้าฉันยังไม่มีฉันก็ยังไม่กิน รางน้ำผมก็ใช้รางปูนรางปูนก็ น้ำก็จะเย็นหน่อยทำความสะอาดง่ายแต่ขณะเดียวกันอุปกรณ์เหลือใช้อีกตัวหนึ่งก็คือถังถังพลาสติกที่เขาเรียกถังเหนียวนะครับ ใส่ไว้เพื่อให้ลูกแกะกิน บางทีอ่างเนี่ยครับลูกแกะกินไม่ถึง สำหรับผมผมกลับกลายเป็นชอบผมล้างทุกวันเช็คน้ำได้ทุกวันมาดูว่าอ้าวเฮ้ยสกปรกนี่หว่า ลูบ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  สาดทิ้งไม่ถึงนาทีผมทำความสะอาดเสร็จแล้วอ่างน้ำอ่าซึ่งผมทำงานคนเดียวเนี่ยผมว่าผมทำอย่างนี้ผมง่ายกว่าสะดวกกว่า คุณจะใช้อะไรในคอกก็ได้จะใช้อะไรก็ได้ที่ที่ที่ง่ายในการจัดการของคุณทำให้คุณเหนื่อยน้อยลง ข้างบนก็จะเป็นโรงเรือนสำหรับพันธุ์แท้ทำไมผมไม่เอาพันธุ์แท้ลงมาอยู่ดิน จริงๆเขาอยู่ดินได้ครับเขาอยู่ที่ดินได้ ผมเองเลือกที่จะอยู่ข้างบนเนื่องจากว่าพันธุ์แท้เขาขนจะยาวเห็นไหมครับดอปเปอร์พันธุ์แท้จะมีขนพอขนเขายาวออกมาเนี่ยครับเปื้อนง่าย พอเปื้อนง่ายนั่นนั่นหมายถึงผมต้องอาบน้ำเขาบ่อยๆ ซึ่งมันก็เสียเวลาผมพอสมควรเหมือนกันแต่พอมาอย่างนี้ปุ๊บผมก็ง่ายสำหรับผมมากขึ้นนั่นคือการจัดการของผมที่ดีขึ้น ส่วนไอ้ตัวขาวๆไอ้ตัวขาวๆเนี่ยครับไอ้ตัวนี้คือ White Dorper ตัวผู้ อายุสามเดือน ตัวตัวผู้ตัวนี้อายุสามเดือน อ่า ชื่อน้องบัตเลอร์ น้องบัตเลอร์ผมจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ตัวต่อไปสำหรับที่จะมาคุมฝูงลูกผสม กะโหลกใหญ่อกหนาข้อขาดีลำตัวยาวแกะลักษณะเบื้องต้นที่ผมชอบ ความเด่นเรื่องโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อตัวผู้ก็ต้องมาดูเรื่ององศาลึงขนาดของไข่ที่มันเหมาะสมกับอายุหรือไม่ ผมมั่นใจว่ายังไงยังไง ตลาดแกะก็เดิน และเดินอีกยาวอีกหลายปี แล้วราคาไม่สวิงมาก ถ้าผมเลี้ยงด้วยต้นทุนต่ำเลี้ยงแบบเนี้ย เลี้ยงเลี้ยงอย่างที่ผมเลี้ยงเดินเลยเนี่ยผมเรียกว่าต้นทุนต่ำ ราคาแกะลงไปที่กิโลละเก้าสิบบาทผมยังรอด ผมยังเลี้ยงได้ ผมยังมีพอมีกำไร ผมมีโครงการจะขยายให้ได้สี่ร้อยแม่ เพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงรายใหม่ครับอย่าไปลังเล ผม ไม่ได้ส่งเสริมเต็มตัวแต่ก่อนที่คุณจะเลี้ยงผมว่าคุณศึกษามาดีแล้ว ไม่ใช่แค่อยาก เห็นเพื่อนเลี้ยงอยากเลี้ยงบ้าง กลับไปดูตัวเองครับตัวเองพร้อมหรือยัง ถ้าตัวเองพร้อมแล้ว บอกกับตัวเองว่าฉันพร้อมและพร้อมอย่างไร ให้คนอื่นมองกลับมาดิพร้อมจริงไหมให้คนในครอบครัวนี่แหละครับ มองกลับมาก่อน ไม่ต้องไปถามเพื่อนถามคนในครอบครัวก่อนว่าพร้อมหรือยัง นั่นหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่ง คุณไม่สบาย คนในครอบครัวเลี้ยงให้คุณได้ไหม โดยที่มันไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นไม่ต้องไปควักตังค์ออกมาจ่ายอีก ผมไปเจอคนที่ทำอย่างเงี้ยสำเร็จแล้วอ่ะณตอนนี้ที่ผมเจอนะสี่คนละเลี้ยงแกะสามร้อยแม่คนเดียว เลี้ยงแกะสองร้อยแม่คนเดียว ผมงงเลย วันนั้นผมเริ่มแกะยี่สิบตัว สามเดือนมีแกะสี่สิบตัวทันที ผมเลยว่าเฮ้ยทำธุรกิจอะไรอะที่มันจะขยายอย่างนี้ ไม่มี แล้วคุณไปทำธุรกิจอะไรอะ ที่เปอร์เซ็นต์รายได้ มันออกมาประมาณขนาดนี้ ลงทุนอะไรครับได้กำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องไปถามนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง สำหรับผมมันเกิดขึ้นจริงแล้ว ผมเลี้ยงแกะกำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าลองดีดตัวเลขดู แล้วก็ลองทำเอาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไปทำไม่ต้องลองครับถึงถึงสี่ร้อยแม่ คุณลองสักห้าแม่ อาศัยทำบ่อยๆ ทำน้อยๆทำบ่อยๆทำให้ชำนาญ เดี๋ยวคุณรู้เรื่องเอง ผมแค่ขยายพื้นที่ออกเพิ่มปริมาณสัตว์แต่การจัดการผมเหมือนเดิมเวลาผมเท่าเดิมผมว่าผมจบทำงานคนเดียวณวันนี้ครับผมเลี้ยงคนเดียวหกสิบแม่แล้ววันที่ผมมีแกะสี่ร้อยแม่ ผมก็จะเลี้ยงคนเดียว จากการที่พาชมฟาร์มชมโรงเรือนและแล้วก็มาชม แปลงหญ้า แล้วก็รางอาหารต่างๆหรือก็วิธีการเลี้ยงของผมแล้ว ท่านใดผู้เลี้ยงรายใหม่ท่านใด มี คำถามที่จะอยากจะถามผมโดยตรงเลยนะครับ ก็ โทรมาปรึกษากันได้ครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับหรือเบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับพอเมมชื่อไว้แล้ว ไลน์ผมจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หรือเข้าไป ทักกันใน Facebook ครับใช้ชื่อชูชัยถนัดพจนามาศนะครับภาษาไทยนะครับ ฟาร์มผมมาตั้งอยู่ที่ อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี ฝากเกษตรกรรายใหม่ด้วยครับว่า ถ้า คิดจะเลี้ยงนะครับ ให้ศึกษารู้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นศึกษาให้เข้าใจ ที่มาที่ไปของแต่ละสายพันธุ์ นะครับแต่ละสายพันธุ์เขาเลี้ยงเพื่อทำอะไร เราจะเอา กำไรจากตรงไหนของสายพันธุ์ไหนๆนะครับแล้วคุณก็มาหาจุดของคุณนะว่าคุณจะยืนตรงไหนของในตลาดแกะ นะครับแล้ววันนั้นคุณจะประสบผลสำเร็จเหมือนผม